Allez, manger bien. C'est quoi? Alicia manger quoi? เลยยะ ฮะเลยยะ Alicia กิน yogurt เหรอลูกนะอร่อยปะโอ้ปากเป็นหมาเลยยาย <laughs> ปากดีๆลูก พองเบียร์ฮะ มัมมัมมัม ย่ำย่ำ เก่งมาก อร่อย โอ้อร่อยจริงๆปากเลียหน่อยทีนะนะปากเป็นตูดเลย <laughs> ปากเป็นตูดหมาเลยว่ะ <laughs> ใครปากหมาอุ้ยไม่ใช่ Alicia ปากเปิดเหมือนหมาไม่ใช่เป็นปากหมา <laughs> อ้ำ หมดยังไหนมามาดูจิไอ้เดินนี่มามาเลิกกัน มามาเลิกกันเลย ยาบกูป่ะนะ โอ้ Alicia ตักกินคนเดียวอะว้าอยากกินอย่างนั้นนะอาช้อนเนี่ย อ้ำ โอ้โหเก่งมากโอ้ยคำอย่างใหญ่เลย <laughs> อ๋อขึ้นจมูกแล้ว